เราไป
โอ้
หากินกินข้าว
ถึงเรียกไปได้
แต่ว่าข้างเหลืองบ่กินเลย
เตี้ย
ข้างเหลืองกินตาย
โอ้
แต่ว่าข้างขาวข้างไร่ว่าไปยัง
อ๋อ
เตี้ย
นั่นแหละ
จักเนาะ
ลูกสองคน ทั้งลูกว่าแม่ไป หน้า
อืม
ไอ้มันไปหาข้างโค้งมา เอาไว้ ตะแกง ลูกไปหาข้างโค้งมาขัวไว้แล้วแม่กิน ไปหาแล้วมันกอกไว้เลยหามาสามตัว
โอ้
มาขัวเถอะบัว แม่มากินใจบด
โอ
อืม
โอ้ยห้มูเบียร์นั่นเนาะ
แม่ก็ตายลูกก็ตายเรียกว่าพอว่าตาย
ทางเหลียงเดียว
ช้างเหลียง
เน่าไป
ทั้งเหลียงเจ
หางเหลียง
ช้างเหลียงเดี๋ยวลูกบ่
ทั้งเหลียง
อืม
หูเนาะ
บ่ฮู้เนาะ
ก็น้ำปัง
อ๋อ
มึงเดียวอะไรเอาข้างเหลือง ข้างเหลืองกินตาย
โอ้
ผิดเป็นไรแรง
โอ้หัวก็ฮู้นี่ล่ะแปดสิบก็หัวก็ฮู้
เขาไว้กิน แต่ว่าข้างขาวข้างไล่เพื่อไปยัง หลวงพ่อแล้วนะจะไปกิน ขวดแล้วขวดป้วนอย่างนี้จะกินข้างเลยวะ
โอ้